อ่าเธอเจ้าไหม ได้หลายบ่ โอ้ย <laughs> โหยหยังสั่นว่ากันหัวเฮ็ดหยังเออคือบอกให้หมดสั่น มันบ่สุก โอ้คือหูจักว่าบงนี้มันมีต้นอันนี้มากินประจำ บ่นึกว่ามากินประจำเป็นมองหากินเลยบ่มองนี้ <laughs> ผู้ใดเป็นคนปีนเสื้อขาวนี่บ่โอ้เจ้ากันสุดยอดเลย <laughs> เออ เออกลับแล้วบ่ เออ เออ ติดบ่รถตายกลางทางบ่นี่ รถตายกลางทางพอดีเลย รถเสีย เออตื้น อืม โอ้ยภูเขาครับภูเขาลักเศร้านะพี่น้องนะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ นี่ก็ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในกลางหุบเขาคือกันครับภูเขาล้อมรอบเลย ภูเขาในเทพนิยายเลยพี่น้องเอ๋ยสุดยอดง่ามอีหลีครับ เมืองลักเศร้านะครับ เมืองลักเศร้าสปปลาว วิวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม วิวหลักล้านเลยพี่น้องเอ๋ยปานอยู่ในเทพนิยายครับความสวยงามนะพี่น้องนะ สวยงามอิหลีปานในเทพนิยายเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยอิสา โอ้ มาหาอยู่ตรงนี้บ่เนาะหาซื้อที่ดินอยู่นี่บ่เนาะ เขาเฮ็ดแต่อยู่กลางทางนี่เนาะ เอา สบายดีสบายดีพากันเฮ็ดหยัง เออ พากันเฮ็ดหยัง กินมาสีดา โอ้ นะครับผม มาเจอผู้สาวนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังงมๆเศร้าๆอยู่นี่อยู่ข้างทางนี่เนาะ ฮะ <laughs> โอ้ ของป้าตัวนี้เนาะ สิพากันไปทางไหน เมื่อใส่เมื่อบ้านไหนบ้านข้างหน้านี่บ่ อ๋อคนคนคนแถวนี้บ่ ป้าเธอเจ้าไหม ได้หลายบ่ โอ้ <laughs> หัวอีหยังสั่นพากันหัวเฮ็ดหยังเออคือบอกให้หมดสั่น
เอาไม่นี่มันบ่สุก
มันบ่สุก เออ
เอานี่
ฮะ สิพากันไปเมื่อบ้านมาแต่ทางมาทางไหน
ปากกา บ้านบ้านทางหน้า
มาข้างหน้านี่บ่อ๋อข้างบ้านข้างหน้านี่บ้านใหญ่บ่
นี่อยู่บ่ใหญ่
ใหญ่อยู่บ่ บ่ใหญ่บ่เนี่ยผู้หนึงใหญ่ผู้หนึงบ่ใหญ่เอาจังใดเฮ้ย
ใหญ่กันเลย สเปซเป็นส่งอันอันนี้
บ่ ไป
มีเธอกระตุ้น
โอ้คือหูจักว่าบงนี้มันมีต้นอันนี้มากินประจำ
เห็นบ่ มาแล้วเห็น
บ่นึกว่ามากินประจำเป็นมองหากินเลยบ่มองนี้ <laughs> ผู้ใดเป็นคนปีนเสื้อขาวนี่บ่โอ้เจ้ากันสุดยอดเลย <laughs> เออ
งอนนะ กลับจากเด้อ
เออกลับแล้วบ่ เออ เออ ติดบ่รถตายกลางทางบ่นี่ รถตายกลางทางพอดีเลย
เป็นหยังล่ะครับนี่
รถเสีย เออตื้น อืม รถใดรถใดแอบแอบได้
ผู้สาวเป็นหยังน้อนี่เนาะ
รถเสียรถเสีย
ถามทางให้ไปเดี๋ยวล็อกวิวพอยต์ไปทางที่บ่ เดี๋ยวล็อกวิวพอยต์ที่ไปแข่งสลิงเนี่ย
แม่แหละ
ตรงไปเลยมันบ่
เออ
ไกลบ่
ซื้อเลยไกล
ซื้ออย่างเดียวบ่ต้องลบใส่จักมอง
หมอนี่หมอนี่เราจะไปพูดข้อตายนะ
ไปหยังครับได้บักซีดาบ่
กะหารป้าหมอ
โอ้ยเห็นว่าหันปีนหนังเนาะนี่บ่
เออของป้าของป้าโอ้น้ำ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 ที่เจ้าไปได้บ่นี่ น้ำไปได้บ่ ได้บ่ อันเดี๋ยวมากนึงสุกๆเหลืองๆ เอา ไปวะ เอาแล้วครับเกิดปัญหาโอ้ติดเกือบได้สุกเนาะ เออ เออ เดี๋ยวมารอบหน้าติดต่อเป็นนางเอกสองให้อยู่นี่ ไปไปเดี๋ยวค่อยนำเจ้าไป นี่ครับก็มาเจอครับน้องๆเพิ่นมากิน มัสซิดาข้างทางครับผมเอ่ออาจจะเป็นแรงมองหัก แกอาจจะมากินประจำเพราะต้นนี้แกมาหูจักเลยแนมเห็นมันสุกก็เลยพากันจอดเก็บกินนะครับพี่น้อง <laughs> อ่าผู้สาวผู้สาว ผมแกก็ แกน่าจะมากินประจำครับต้นนี้แกน่าจะรู้เพราะว่าแกมาแล้วแก เห็นว่ามันสุกก็เลยจอดเก็บนะผมผ่านไปมา เห็นเนี่ยน้องๆเขาเห็นอย่างน้อยก็เลยจอดแวะถามนะครับเออก็เลยจอดแวะถามเพิ่น ก็เป็นบรรยากาศอ่าอยู่ที่ลักเศร้านะครับ กำลังจะมุ่งหน้าเดินทางไป อ่าที่ของโหนสลิงกันเนาะพี่น้องเนาะไปเส้นทางการเดินทางยังอีกไกลพี่น้องติดตามไปกับส้มแบ้ครับวันนี้ จุดนี้จะเป็นแม่น้ำอย่างน้อนี่เนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่มีข้อมูลคือกันครับ แต่ว่ากว้างซะเหลือเกินนะครับกว้างเหลือเกินเลยแม่น้ำอันนี้ แม่น้ำอย่างหนอเดี๋ยวไปถามพี่น้องทั้งข้างหน้านะพี่น้องเนาะ เออเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำ แม่น้ำอย่างหนอตัวนี้เนาะ อ่าพอดีเจอแล้วครับเจอได้บ้านแล้ว เราไปสอบถามนะครับ ว่าเป็นตรงนี้เป็นแม่น้ำอย่างหนอ เป็นหมู่บ้านอย่างนะครับ พอดีเราเจอแล้วเจอแล้ว เออนะนะนะ เจอไม่ใหญ่นี่แหละ คุณยายสบายดี
สบายดี
อันนี้น้ำอย่างหนอแม่น้ำอย่างนี้
น้ำเทิน
น้ำเทิน โอ้
หัวน้ำเทิน
น้ำเทินโอ้มาไก่อยู่นะน้ำเทินนี่กันนะเนาะ
อยู่ใช้มาดลูกอ่ะ
ผมมาแต่ไทย
เดี๋ยว
มาแต่ไทยวันนี้ น้ำเทินนี่จักมหาไส้กับแม่น้ำเทินนี่เนาะ ขึ้นน้ำเทินมาแต่ผุ่น
น้ำเทินแต่ปากกระดิ่งคืน
จากปากกระดิ่งขึ้นมาพี่
หยอดน้ำเทินนั่นแหละเขาละเอ็ดเขื่อนเด้
อ๋อยอดน้ำเทินนี่อยู่อยู่ใส่ยอดน้ำเทินนี่เนาะ
อยู่พูน
อยู่แขวงอยู่เมืองนี่เนาะ
อยู่ แก้วอยู่อันนู้นน่ะทางยมราชอัน
ยมราช
เจ้า
อ๋อยอดมันอยู่ทางทางยมราชพุ่นเนาะ
เจ้า
อันนี้ มันไหลลงไปพี่หรือไหลขึ้นไปถึง
มันไหลลงปากกระดิ่ง
ลงปากกระดิ่ง
น้ำปากกระดิ่ง
แล้วก็ออกโขงเลยเนาะ อ๋อน้ำเทินน้ำเทินนี่ไหลลงปากกระดิ่ง แล้วก็ไหลลงโขงเลยอันนี้บ้านอย่างไรยายบ้านอย่าง
บ้านทะบัก
บ้านท่าบัก คุณยาย
เจ้าบ่เคยมาจักเถื่อเนาะ
บ่เคยมาจักเถือครับนี่คุณยายจะไปไสนี่ สิไปทางไหน สิไปพุ่นบ่
เออ
อ๋อขอบใจขอบใจ
รีสอร์ทอ่ะ
ฮะ
เขารีสอร์ทสาครอยู่
อ๋อเขารีสอร์ทเขานี่เนาะ
ดู
นะขอบขอบใจขอบใจขอบใจครับ
บ่เคยมาจักเถื่อก็บ่ฮู้
ลงปากกระดิ่งนะลงปากกระดิ่งเลยนะ
เออลงปากกระดิ่งอันนี้น้ำเทิน
ไหลลงปากกระดิ่ง
ไหลลงปากกระดิ่งแล้วก็ลงโขงเลย
ยอดผู้ละ
เออ
เขื่อนอยู่กับ พุ่นเด้
ยมราช
ยมราช
เออยอด
ลงยมราชไหลน้ำไหวด้วยนะครับ
เออลงโขง สมพอขึ้นขึ้นน้ำใหญ่แท้กว้างแท้สะดอก เออเป็นน้ำเทินนะครับน้ำเทิน ผมก็ สงสัยก็เลยจอดแวะถามนะครับโอ้บ้านนี้กับบ้านใหญ่ครับมีร้านขายกับข้าวนำได้พี่น้องนะ อ้าวมีไปรษณีย์นำบ่อยู่นี่มีส่งพัสดุ ส่งพัสดุเนาะ มีร้านขายกับข้าวด้วยนะพี่น้องนะ ไปไปต่อครับเดินทางต่อ เส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้อง เส้นทางยังอีกยาวไกลเดินทางกันต่อครับ เริ่มจะขึ้นเริ่มจะขึ้นภูแล้วตอนนี้ เริ่มจะขึ้นภูแล้วครับ แขวงบริคำไซเมืองคำเกิดเออเมืองคำเกิดนะ เมืองคำเกิดไป อ๋อ บ้านใหญ่อยู่ครับบ้านใหญ่ อันนี้มันบ้านอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีมีร้านค้านะครับข้างทางเยอะแยะเลยนี่ ร้านค้าร้านขายเพื่อกระเจ้าของมาขายนะครับ อืมมีถุงข้าวจี้ ข้าวจีข้าวจี เจ็ดกิโล นี่ไปสังเจ็ดกิโลนี่เนาะ ถามไปดี มีไผให้ถามบ่ ทางใดหมอ ตรงบ่ ลงไปฮัดไปไหน อ้าว เขาตรงอย่างเดียวนั่นบ่ เอาตรงอย่างเดียวสันพี่น้อง ไปครับ ขึ้นภูเขาแล้วพี่น้อง เซโน